สวัสดีครับ ผมพระเดช กันตจินดา ยินดีต้อนรับสู่รายการ SME Secret เรามาดูกันครับว่าเคล็ดลับความสำเร็จของน้ำพริกคุณชายเป็นอย่างไร น้ำพริกคุณชายครับจะเป็นน้ำพริกที่ให้ความสำคัญกับคุณภาพวัตถุดิบนะครับการปรุงรสชาติของเราเนี่ยจะเป็นการปรุงตามต้นตำรับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำพริกคุณชายก็จะเป็นน้ำพริกที่มีรสชาติตามตำรับไทยแท้ๆนะครับเป็นน้ำพริกปลาดุกฟูผัดพริกขิงนะครับก็คือจะรับปลาดุกสดนะครับมานะครับแล้วก็ทางโรงงานจะเอามาทอดให้กรอบจนสีเหลืองทองครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเอาน้ำพริกแกงก็คือจะเป็นน้ำพริกแกงผัดพริกขิงของที่โรงงานนะครับปรุงรสกับน้ำตาลมะพร้าวน้ำปลาก็มีใส่ใบมะกรูดนะครับแล้วก็ใส่เครื่องต่างๆพอคลุกกันเข้าที่เราเอาน้ำพริกตัวนี้ครับเข้าเตาอบลมร้อนเพื่อให้มันกรอบพอเสร็จออกมาแล้วเนี่ยก็เอาไปบรรจุใส่กระปุกครับเราจะสั่งวัตถุดิบส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเครื่องสมุนไพรไทยทั้งนั้นเลยครับพริกขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดจะเป็นสินค้าที่สั่งตรงมาจากเกษตรกรท้องถิ่นจากจังหวัดสุพรรณบุรีจากจังหวัดนครสวรรค์ทั้งนั้นเลยครับ ก็เริ่มต้นเนี่ยเราก็เริ่มต้นจากรสชาติเดียวก่อนจนปัจจุบันนะครับเรามีถึง4รสชาติแล้วครับที่วางขายในเซเว่นอยู่คือน้ำพริกปลาดุกฟูผัดฉ่าน้ำพริกปลาดุกฟูผัดพริกขิงน้ำพริกนรกตาแดงก็น้ำพริกเห็ดกรอบคั่วพริกครับปัจจุบันเราเริ่มขายจากทางเซเว่นมา4ปีแล้วนะครับก็ถือได้ว่าออเดอร์ค่อยๆเพิ่มขึ้นและปัจจุบันก็ถือว่าออเดอร์ที่เข้ามาก็เป็นออเดอร์ที่ค่อนข้างมั่นคงนะครับแล้วก็นิ่งแหละครับ ทางเซเว่นเองช่วยเหลือเราหลายๆด้านครับเนื่องจากว่าตอนเริ่มแรกเนี่ยเราเองก็เป็นซัพพลายเออร์ที่ยังไม่เคยขายเข้าเซเว่นยังไม่เคยได้รับคำสั่งซื้อของเซเว่นที่มันเยอะมากนะครับเซเว่นเองช่วยตั้งแต่แผนกจัดซื้อนะครับก็จะมาช่วยเราดูเรื่องต้นทุนการคิดโครงสร้างราคาการกำหนดราคาขายนะครับในส่วนของแผนก merchandise เนี่ยก็สำคัญมากก็คือจะมาชิมรสชาติของน้ำพริกว่ารสชาติไหนเป็นรสชาติที่อร่อยให้ไอเดียเรื่องการออกแบบผลิตภัณฑ์การคิด packaging ต่างๆก็จะเป็นแผนก merchandise เนี่ยก็ช่วยแนะนำแล้วก็ช่วยพัฒนาบริษัทได้เป็นอย่างมากเลยครับ เริ่มต้นนะครับก็อยากจะให้เรารู้ลึกรู้จริงในสินค้าที่เรากำลังจะทำขายมันจะต้องทำออกมาอย่างไรให้ลูกค้าเนี่ยชอบนะครับแล้วถ้าสมมุติว่าเรารู้ตรงนี้แล้วเนี่ยแล้วเราขายไปแล้วเนี่ยจะต้องขอให้มีความซื่อสัตย์แล้วก็ยึดกับสเปคของสินค้านั้นไปเรื่อยๆลูกค้าทานลูกค้ารู้ครับว่าอะไรดีอะไรไม่ดีศึกษาหาความรู้เยอะๆครับเพราะว่าผมเชื่อว่าแม้ว่าเราจะเรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทมาเนี่ยแต่ว่าความรู้ในการเรียนเหล่านั้นเนี่ยไม่เพียงพอการที่เราทำธุรกิจเราจะต้องหาความรู้ในชีวิตจริงก็คืออยากขายอะไรต้องไปดูว่าเจ้าตลาดเนี่ยคือใครเขาขายยังไงแล้วเขาขายดีเพราะอะไรแล้วเราก็เอาตรงนั้นเนี่ยมาต่อยอดแล้วก็พัฒนาของเราต่อครับตรงนี้ผมคิดว่าเป็นบทเรียนสำคัญในการทำธุรกิจจริงๆครับ